มาเจอกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ แฮร์สไตล์byเจี๊ยบค่ะ วันนี้เราจะมายืดโคนดัดปลายนะคะ เคสเนี้ยผมน้องจะยืดตรงมาตลอดค่ะ แต่รอบเนี้ยน้องอยากยืดโคนดัดปลายให้ปลายดูงุ้มๆค่ะ ผมน้องหยิกจากโคนเลยนะคะ หยิกมากเลยค่ะ เคสนี้น่าสนใจนะคะ ติดตามค่ะ ก่อนอื่นเลยเจี๊ยบก็จะมาตัดความยาวตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เคสนี้เจี๊ยบเช็คผมแล้ว สูตรน้ำยาที่เจี๊ยบจะใช้ก็คือ ตรงโคนจะเป็นสูตรแข็งแรงนะคะ ส่วนตรงปลายจะต้องใช้สูตรอ่อนแอค่ะ เพราะว่ายังมีปลายเก่าที่ยืดตรงเอาไว้ ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยค่ะใส่น้ำยานะคะ เจี๊ยบจะเว้นช่วงโคนนะคะ ประมาณเซนถึงสองเซนค่ะ แบ่งชั้นบางๆนะคะ เวลาใส่น้ำยา อย่าให้ชิดโคนเกินไปค่ะ ไม่งั้นจะทำให้โคนผมหักได้นะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะใส่น้ำยาตรงช่วงโคน เจี๊ยบจะทิ้งเวลาเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะหลังจากครบเวลา ยี่สิบ นาที ก่อนจะลงตรงช่วงปลายเจี๊ยบก็จะหวีหวีตรงช่วงโคนก่อนนะคะ เพื่อให้ผมคลายตัวขึ้นอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ได้เก็บรายละเอียดลูกผมเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะคะ พอเราหวีจนทั่วแล้วเราก็เริ่มมาใส่น้ำยาตรงช่วงปลายได้เลยค่ะลูกค้าท่านไหนที่สนใจทำสวยกับเจี๊ยบนะคะ ร้านเจี๊ยบอยู่รังสิตนะคะ ตรงข้ามกับโรงกษาปณ์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ทักถามรายละเอียดมาได้เลยค่ะ พอเราใส่น้ำยาตรงช่วงปลายแล้วครบ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นกันได้เลยนะคะเจี๊ยบจะใช้วิธีเช็คความยืดหยุ่นโดยการดึงเป็นตำลึงนะคะ พอเราเช็คเป็นตำลึงแล้ว หลังจากนั้นเจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปที่เตียงสระนะคะ สระด้วยแชมพูล้างสารค่ะ พร้อมกับบำรุงเชื่อมแกนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก่อนที่จะล้างน้ำยานะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ให้ชโลมน้ำก่อนค่ะ แล้วก็หวีน้ำยาให้ทั่วนะคะ ขั้นตอนนี้จะช่วยในเรื่องของการที่ไม่ทำให้โคนผมหักได้ค่ะ เป็นเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าเราเช็คความยืดหยุ่นได้หรือยัง พอเราล้างผมเสร็จแล้วเราสามารถมัดปมเช็คได้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าปมไม่คลายนั่นแปลว่า เช็ค ผมทำวอลลุ่มได้แล้วค่ะ พอเราบำรุงเสร็จแล้ว เจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งนะคะ แล้วก็เริ่มขั้นตอนการ หนีบโคนเลยค่ะ หนีบให้ขึ้นเงานะคะ ช่วงโคน พยายามยกองศาไปด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าเรายกองศาด้วยก็ช่วยในเรื่องของการที่ โคนผมไม่หัก ตรงนี้ก็ช่วยได้เช่นกันค่ะ เคสนี้ผมลูกค้าจะ หยิกจากโคนนะคะ ต้องค่อยๆหนีบค่ะ พอหลังจากที่หนีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะมาเริ่มขั้นตอนของการซอยไล่ layer นะคะ เจี๊ยบเลือกที่จะซอยไล่ layer ทีหลัง เพราะว่า จะทำให้ช่วง ปลายที่ผมแห้งๆก็สามารถ ได้ตัดออกไปได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอีกเหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเจี๊ยบจะชอบไล่ layer ตอนผมแห้งนะคะ มันจะทำให้เราเห็น layer ได้ชัดเจนค่ะ เคสนี้จะเป็น volume ต่ำๆนะคะ แค่งุ้มเท่านั้นค่ะ ไม่ได้เน้นลอนนะคะ ก็ค่อยๆไล่ layer ไปทีละชั้นละชั้นนะคะ ไล่ layer เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะมาม้วนแกนค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้แกนเบอร์ สิบหก สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบสอง ค่ะ เวลาม้วนแกนก็จะใช้น้ำนมฉีดตรงปลายผมนะคะ ป้องกันผมแห้งค่ะ ม้วนให้ตึงดึงให้แน่นด้วยนะคะ เวลาม้วนแกน พอเราม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าเครื่องนะคะ เจี๊ยบจะใช้ไฟ หนึ่งร้อย องศานะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอเข้าเครื่องครบเวลาแล้ว เราก็ปล่อยให้แกนเย็นก่อนนะคะ พอแกนเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแกะแกนค่ะ แกะแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาลบรอยแกนนะคะ เจี๊ยบจะลบรอยแกนอยู่ประมาณ สองชั้นในรอบนอกนะคะ เพราะว่าตอนที่เราม้วนอะพยายามใช้กระดาษให้หนาค่ะ จะไม่ขึ้นลอนมากนะคะ พอเราลบรอยแกนเสร็จแล้วเราก็ไล่ลมร้อนออกค่ะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำยาโกกนะคะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยาโกกครีม ตรงช่วงโคนนะคะ เพราะว่าผมลูกค้าหยิกมากค่ะ ต้องใช้น้ำยาโกกครีม ตรงช่วงปลายเจี๊ยบจะใช้น้ำยาโกกน้ำค่ะ หลังจากเราโกกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทิ้งน้ำยาโกกเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ พอเราใส่น้ำยาโกกครบสิบนาทีแล้ว เจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาสระผมเลยเลยค่ะ เจี๊ยบจะใช้แชมพู แล้วก็ตัวบำรุงปรับสภาพผมหลังการยืดดัดนะคะ พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พาลูกค้ามาเป่าค่ะ ทรงนี้ก็เซ็ตไม่ยากนะคะ แค่ลูกค้าจะเป่าพัดลมหรือจะเป่าไดร์ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วอลลุ่มปลายงุ้มๆนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ